ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิสึนีดาโกโกวาโกเยียเยียเยียอิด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 
ใจโกะครับใจแอนอยู่ไหนครับ
น้องน้องน้องใจโกอะไร
ผมโหลดคลิปลุงเอไปดูบนเครื่องบินครับดูได้2 นาทีปิดนอนดีกว่าครับลุงเอเคยคิดเชิงโกโกว่าแบบว่าเอเอถ้าเราเอาคุยแทงโกโกว่าจะฟินไหมนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยม AI มิ
น้องมึงอย่าตั้งไรอย่าตั้งไรใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์หน่อยนะครับ
ทดสอบระบบตดสะเก็ดเนื้อ
<laughs> ระบบโป๊
ลูกจ๋าโกโกเบ้ที่หนูอยากยัดโกโกเบ้ที่หนูอยากเลียรูสุโก้ยโกโกวาอิมิซึมิเบ้
มิซิมิเบ้นะคะเป็นญี่ปุ่นไปเลย
คนท้องสตรีมาหาเงินเลี้ยงลูก
ไม่ใช่คนท้องไอ้ดอก
ผลงานวิจัยบอกว่าการท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษไม่จำเป็นต้องใช้มีดสับแต่อย่างใด
น้องไอ้พ่อมึงใช้ท่องคำศัพท์ไปมีดสับไป
ลุงเอแต่งเป็นผีตายท้องกลมหรอครับนี่ใจคอ
น้องน้องน้องไม่ใช่ผีตายท้องกลมครับคุณเอไม่ได้คอยเป็นผีตายท้องกลม
คุย
เอ้า
โทษทีครับคิดดังไปหน่อย
โอ้โห
คอสเพลย์เหมือนมากครับผมเปียแบบนี้
เฮ้ย
แบบนี้
เฮ้ย
น้องพจมานบ้านทรายอเบดหรอครับ
ทรายอเบดมึงมีแต่บ้านทรายท้อง
สวัสดีครับติดตามพี่มานานแล้วครับเดี๋ยวนี้เปลี่ยนอาชีพมา stream แล้วหรอครับพี่โป่ง
ไม่ใช่พี่โป่งครับน้องนี่พี่ปวกนะครับ
ลุงเอครับผมสามารถสะกดจิตคนได้3 2 1ลุกขึ้นแล้วพูดผิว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 
ผิวผิวผิว
แล้วบอกว่าโกโกว่า
โกโกว่าผิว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 
คนคู่เหวยอะไรหล่อชิบหายเลยไม่ใช่มุงล่อเล่นลุงนั้นแหละล่อเล่นไอเวน
เอาอะไรของมึงมึงอย่าสับสนในตัวเองนะ
เดียว การวิจัยเผยว่านนทนนท์ไม่ได้นอนบนถนนแต่อย่างใด
เขาก็ไม่ใช่นอนถนนน้องไม่ใช่นอนถนนไม่ได้ชื่อมาจากนอนถนน
ลุงเอลุงเอเคยคิดเชิงปีใหม่เอาดอกไม้ไฟยัดรูมหัศจรรย์แล้วยิงขึ้นฟ้าไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
มึงดูการ์ตูนเยอะไหน ยัดเข้าดากมึงเนื้อดากแหกไอ้สัตว์มันไม่บินขึ้นฟ้าหรอกสะเก็ดขี้กระจายเลย
เอเคยคิดไหมตอนที่หลบโกโกว่าแล้วดันมันหันมาพอดีเราตกใจเลยชักว่าวแก้เขินมันไหมครับ
มันมึงไม่ทันได้กักมือมาชักหรอกมันยิงมึงก่อน
ขออภัยเป็นอย่างยิ่งครับทางเราทำคนบ้าที่ยังไม่ได้รับการรักษาหลุดออกมา
ไม่ใช่ครับ
วันนี้คอสเป็นตุ๊กตายังหรอครับ
และเหมือนด้วยนะ
แสดงตามซีรีส์โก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 เลสโกเซมาดือช็อกก้า
โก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  let's go เดี๋ยวขยับขยับเข้า in my soul ไปนู่นออกนู่นเลย
เอตัวเองหมาอะไรมีหลายสี
หมาอะไรเอ่ยนะ
หมาซื้อสีพาสเทล นั่นแหละเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโฮไดโฮไดโฮได
หมาอะไรโมไดโมไดจบด้วยโมไดดีกว่านะครับหมามีหลายสี
ลุงเอทำตามนะครับ
ครับ
แอปเบลชวนคนดูกดไลค์
กดไลค์หน่อยนะครับ
โอ้โหเกินคาดมาก
เกินอะไรอ่ะ
ไม่คิดว่าจะอุบาทขนาดนี้
น้องมันก็แบบพูดในทางที่ดี
ลุงเอเคยไหมกำลังจะนอนแต่มีคนจุดพลุเสียงดังเลยเอาพลุยัดให้ระเบิดในรูขมิบเราแทน
กูไปเก่งอีกแล้วเนี่ยเอายัดเข้าดากตัวเองหมด
งูแอบอิงตาแอตตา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 อิงตาแอเราทีมงานช่อง7ขออนุญาตทดสอบการแสดงเริ่มมีสาวเดินผ่านเอหันไปมองแล้วชักให้ดูเลย
เฮ้ย เอากูเป็นโรคจิตเหรอเฮ้ยไอ้56ไอ้เลข56จ้องอะไรเดี๋ยวมึงโดนหรอกบีบคอมึงไหมเนี่ยอยากโดนโจโกวาบีบคอไหมหนู56มองหน้า
มุงใช่ไหมเคจะ มาเล่นเกมกันลุกขึ้นหันหลัง นีด้าหันมา อย่างเหมือนอะครับลุงเอ็ม
หมายเลข 56 หมายเลข56คุณมองอะไรคุณอยากโดนบีบคอไหมคุณมองอะไรเลข56
ตื่นเต้น ถ้าลุงได้เป็นฟรอนต์แมนลุงคิดจะสร้างเกมให้แข่งกันชู้วูแล้วหาคนที่ท่าเสวสุดมาอมเอไหม
มึงเป็นเรื่องเป็นราวน้อง
ถ้าผมเล่นเกมแล้วเจอโกโกวาตัวนี้ผมจะรีบวิ่งเข้าเส้นชัยเลยครับ
เห็นไหม
วิ่งไปยัดดาก
ยัดดากที่นะครับ
เปิดมาไม่ทันไรก็เอาแต่ด่ารุมลุงเอนิสัยเสียไอโลนนี่ก็นั่งให้เขาด่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยู่หมัดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องอัดมากค่ะมีแฟนเป็นฝรั่งแต่เขาไม่ชอบให้มองหน้าเขาพูดว่าหันหนี
เอ้า กูผิดอีกเหรอยื่นเลย เฮ้ย อึดอัดมากไปหาเขมรเป็นผัวเถอะน้องไปมันจะได้มองสลังเมียงกับมึงทั้งคืนเลยมันจะได้ไม่ต้องหันหนีมึงไปเอาบองสลังเมียงถ้ามันจะได้แบบ
น่าด่า ตู้เย็นลดหน่อย 100 ลุงยอดครับผมให้ค่าปีใหม่ 500 นะครับท่านแน่เอาไป 28
มองเปลยมองเปลยมองเปลย สมดองสมดองกันเอาอย่างนั้นไปดีกว่าเนี่ย
ถ้าหนูมี10 บาทให้ลุงเอยืม5 บาทหนูจะเหลือเท่าไหร่
แน่นอนว่า5 บาท
5 บาทบาทพ่องกูไม่ให้ยืมอีส ตอบนะพระถังอะไรทำงานบ้าน
พระถังอะไรนะ
พระถังซักผ้า คอสเพย์ตามกระแสเลยนะครับลุงเอคอสเป็นสังฆทาน
คอสเพย์เป็นเสื้อสังฆทานวันเนี่ย
เอเคริบนักวิทยาศาสตร์คนไหนน่ากินสุดติ๊กตอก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 เฉลยโรเบิร์ตไอศกรีมพอดีผมเป็นครูภาษาไทยขออนุญาตเอาไม้ไต่คู่แย่รูไม้หันอากาศของลุงนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโกโกวืด
นักวิทยาศาสตร์น่ากินเหรอครับ น้องครูภาษาไทยจะมาจากครูยัดด่ากูเนี่ย
ลุงเอครับลุงเอครับครับถ้ายุงลายกัดจูดี้เรามันจะดูดเลือดเราหรือดูดน้ำจูดี้เราครับ
น้องมึงเลิกสงสัยเรื่องจังไรเธอ
ลุงเอเต้นนะมาแล้วจ้าโกโกว่าที่ทุกคนอยากได้โกโกว่าที่ทุกคนอยากเสียบโคตรโง่ว่าจิมิสีดีด้า
จ้า จิมิสิดีได้
ถ้าแจ็คปากโฮชวนลุงเอไปเซียนเตยลุงเอจะเอาแท่งภาคใต้ยัดรูภาคอีสานที่เต็มไปด้วยกลิ่นปลาร้า10 ปี
มึงพูดอะไรแบบไปเรื่อยอ่ะ
สรงผมแบบนี้ชุดสีแบบนี้ใช่เลย
เฮ้ย
หนูหินใส่ชุดโกกวาบวมน้ำอิ่มหมา
ไม่ใช่ครับน้องดูไปดูมากูเริ่มเหมือนภาพกัน
เบื่อพวกจนโด 20วะ
ดีนะว่ามีสองสีนะถ้านี่สีนี่สีเดียวเนี่ยกูว่าใกล้เคียงเลยนะครับนะหวัดดีสุทธิรักษ์ด้วยนะครับหวัดดีคุย
ครับเอาชุดรักพ่อมาใส่แล้วเอาเดสหลวงพี่ทับหรอครับไม่ใดไม่ใดไม่ใด
ครับ น้องเนตหลวงพี่เนตหลวงพี่เนตหลวงพี่ไม่มีเดท
เคยคิดไหมวิ่งมาราธอนอยู่แต่คนข้างหน้าก้มผูกเชือกรองเท้าเลยเอานิ้วแย่ดักเขาสุดแรง
สุดแรงไปหมดทำไปกูเก่งไม่หมด
ส่วนวิจัยบอกไว้ว่าที่ปลาว่ายน้ำมันไม่ได้เคลื่อนไหวแต่มันว่ายเพราะนับถือแม่คงคา
ว่า น้องมันไม่ได้นับถือแม่คงคาเลยมึงอย่าหลุดเฟซ donate ผิดช่องนี่ครับ donate ผิดช่องมาเป็นภาษาอังกฤษด้วยไอ้มี
น้องยังแซบโมกูฮาวา
donate ผิดช่อง
นมัสการครับหลวงพ่อ
นมัสการเอ้ยไม่ใช่น้องอย่าพูดนมัสการครับ
ข่าวด่วนนายกรัฐมนตรีเคาะแล้วก๊อกก๊อกก๊อก
เคาะแล้วเรื่อง เคาะแล้วก๊อกก๊อกก๊อกนะครับ <laughs> ด่วนนะฮะนี่ค่อนข้างด่วนรัฐมนตรีเคาะแล้ว
ลุงปีใหม่นี้สุขภาพเงินในบัญชีถึง10 ล้านไหมครับ
มาเอา ไม่ครับ
รู้ไหมทำไมเจมส์จิแต่งงานสาวๆถึงอกหักไปครึ่งประเทศ
ทำไมวะทำไมอ่ะ
เพราะสาวอีกครึ่งประเขาชอบลุงไง
เฮ้ย
ถ้าทุกคนกดไลค์เกิน10,000 ไลค์ปีใหม่นี้ลุงเอจะจัดหมูยออนทัวร์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอจ้างโย
หมูยอออนทัวร์กูไม่เคยพูดเลยครับวะ
สัตว์อะไรไม่ชอบอาหารอีสานติ๊กตอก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 เฉลยเหยียลาฟ
สัตว์อะไรวะไม่ชอบอาหารอีสาน ยีราฟเหรอยีราฟ
หลังอายุ20จะเป็นยังไงไม่รู้แต่ก่อนอายุ20ผมต้องได้เลีย
น้องมึงเป้าหมายมึงชัดเจนดีว่ะอี
พระอะไรไม่มีตังคำตอบพระถังซับจาง
เนียนพระอะไรไม่มีตังค์ พระซับจางตีแม่งเลยพระซับจาง
ข่าวด่วนหนุ่มวัยรุ่นอยากกินจีบีสออกไปไม่ถึง1
เฮ้ย
นาทีดับกลางถนนเพราะไม่ได้เติมน้ำมันรถ
เฮ้ย โอ้โหดับกลางถนนเลยแม่งเฮ้ย
มีคำถามครับสัตว์อะไรเอวดีติ๊กตอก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 เสื้อเด้านะครับ
ครับ สัตว์อะไรเอวดีเหรอ <laughs> เสือเด้านะเคียง
นึกถึงความหลัง47 ปีโลกหลังกำแพงคดีหิ้วหัวไก่ลงพื้นโชคดีที่ผมรอดมาได้และกลับตัวกลับใจ
คดีแต่หิ้วไก่ลงหัวลงก็
พรุ่งนี้ขอคอนลุงเอครับวันนี้ครอสเพนเป็นฟันตัวเองห่อสบงหรอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหลวงจับ
ครับ น้องฟันห่อสบงใครเขาคอสเพลย์เป็นฟันห่อสบง
สาระนะครับทีมนักวิจัยอเมริกาชี้นั่นใช่มิตรหรือเปล่าหน้าตาคุ้นๆ
ครับ ชี้ น้องชี้ไปชี้อย่างนั้นนั่นใช่มิตรหรือเปล่าเดี๋ยวเสียว
ผลวิจัยออกมาแล้วว่าขนมเปียกปูนไม่ได้ทำจากปูนจริ
ว่า ไม่ได้ทำจากปูนนะครับบอกพ่อมึงด้วยนะ
ผลวิจัยเผยแล้วว่าว่ายน้ำไม่ได้เป็นการพนมมือไหว้แต่อย่างไรหลังจากงงมาเป็นสิบสิบปี
ใครงงใครงงมึงงงอยู่คนเดียว
ลุงเอครับตอบนะครับ
ใครงงกับมึงครับลุงเอมีผัวแล้วครับ โอ้โห
ลุงเอครับน้ำมันอะไรเป็นขโมยครับน้ำมันลักข้าวครับ
ครับ น้ำมันมันก็มีแต่น้ำมันลำข้าวมึงน้ำมันลักข้าว
อุทาหรณ์นะครับที่ผมชาร์จมือถือไปเล่นไปไฟฟ้าลัดวงจรดับคาที่
ครับ เฮ้ย จริงเหรอ
เพราะชาร์จไม่เข้า
มึงเป็นอะไรกันน่ะ
ลุงอี
มึงลี
เป็นคำที่ไม่อยากให้ลุงเอโดนด่าคำนี้มากๆครับ
อ๋อ อันนี้จริงครับ อันนี้จริงครับ
อีสัตว์อ้วน
อันนี้ไม่อยากให้ได้ยินเหมือนกัน
ลุงเอครับถ้าผมเจอลุงเอผมขอเตะหน้าลุงเอแบบสุดแรงเกิดได้ไหมครับ
ครับ เอาเลยน้องเอาให้กูตายโหงไหมซะ ไม่ได้มองอะไร
เลอะไรน่ารักตี้ตอกตี้ตอกเลอุงพ่อเมืองอ่านหลงตัวเองไอควายแยก
เลอุงลุงเอ
อันนี้โกโกวาฉบับสังขังขึ้นคอคางแยกปะครับ
น้องครับโกโกวาไม่มีสังคังขึ้นคอครับน้องเข้าใจผิดแล้วครับน้องเข้าใจผิดแล้วครับ
ปีใหม่ลุงเอจะจัด meeting ส่งท้ายรูเก่ารอเลียรูใหม่ไหมครับ
น้องมันมีส่งท้ายรูเก่ารอเลียรูใหม่พ่อมึงจัดละงานอย่างเงี้ย
ช้างตัวผู้ดูเป็นไหมครับ
ดูเป็นยังไง
ถ้าเป็นตัวผู้ให้ดูที่คางคางช่วย
คางช่วยนะครับไปดูที่คางช้างนะครับถ้าเป็นคางช่วยก็จะเป็นตัวผู้นะครับ
ผลวิจัยเผยออกมาแล้วนะครับว่าขนมเปียกปูนไม่ได้ทำมากจากเปียกของคุณปูนแต่อย่างใด
น้องไม่มี เปียกของคุณปูนพ่อ
เด็กๆหนูเป็นเด็กกำพร้าพอโตมาพ่อเลี้ยงก็ให้ฝึกแต่มวยไทย
เอ้าทำไมอ่ะ
หนูคือไททันแอนนี่
มึงหลุดอะไร
ลุงเอเป็นส
ไททันแอนนี่มันป้ามึงเธอมึงจะเบี้ยว
ลุงเอครับสีอะไรเป็นเกย์ครับติ๊กตอก
สีอะไรวะ
ติ๊กตอกติ๊กตอก see you again ฮ่าฮ่า
see you again นะครับ
วิจัยบอกว่าคนที่แลบลิ้นส่วนใหญ่เขาจะหารมใหญ่และคนแลบลิ้นตอนนี้ปัญญาอ่อน
กูก็ไม่เคย
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอีซัส
เอ้า
อีซัสเป็นคอร์ดกีตาร์ที่มีรากฐานมาจากคอร์ดอีโดนซัสย่อมาจาก suspension chord นมเปรี้ยวอะไรน่ากลัวติ๊กตอกติ๊กตอก
นมเปรี้ยวอะไรวะน่ากลัว
ติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยย่าขู่
นมเปรี้ยวอะไรน่ากลัว ย่าขู่
Skibidi Toilet Skibidi Toilet
กูเต้นไม่ออกเลยน้อง
Toilet Skibidi
กูเจอย่าขู่เข้าไป
มีคำถามครืบก๋วยเตี๋ยวอะไรเหม็นที่สุดติ๊ก
ก๋วยเตี๋ยวเหม็น
ติ๊กตอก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 
ก๋วยเตี๋ยวอะไรวะเหม็นที่สุด
ติ๊กตอกก๋วยเตี๋ยวน้ำตดนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตด
ลุงเอครับปลอบเพื่อนผมหน่อยครับมันชื่อรุดเพิ่งเลิกกับเฟ้น
ก๋วยเตี๋ยวอะไร เหม็นที่สุดนะครับท่านผู้ชม
สลดหนุ่มขับรถกลับบ้านเกิดเหตุคาดไม่ถึงหนุ่มเผยยอมรับว่าอ้วนขึ้นหลังกินตีน้อย
คาดไม่ถึงเลยนะครับตอนนี้นะยอมรับเลยนะตีน้อยมานะครับ
ถ้าได้เจอลุงเออยากเอาถุงเท้าชุบน้ำแล้วเตะที่หน้าเอจนถุงเท้าแห้งได้ไหมนะนะนะ
นะขอแบบน่ารักน่ารักอ่ะเอาถุงเท้าชุบน้ำแล้วเตะจนแห้งอ่ะ
เพลงนี้เตือนให้คนมาใช้ไก่กรูมมิ่งนะครับร้องว่าถูกเธอกัดเธอกัดเธอกัดที่มอยเลือดสาดกระจาย
นะครับแนะนำไม่ใช่ไข่กรูมมิ่งนะครับไม่งั้นจะถูกเธอกัดเธอกัดเธอกัดที่ไม้เลือดสาดกระจายถูกเธอกัดเธอกัดเธอกัดที่ไม้ทำหากระจาย
ลุงเอเคยคิดเชิงเรียกความสนใจไหมคะสมัยเรียนตอนเดินผ่านห้องสาวที่แอบชอบเลย
เราแอบชอบ
เลย
ชูทำครับน้อง
ลุงเอครับพระอะไรออกกำลังกาย
พระออกกำลังกาย
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
อะไรนะออกกำลังกาย พละนะครับ
Hello เมอร์เอไอ
เฮ้ยทำไมคนไทยเก่งเลยเหรอทำไมไม่ออกข่าวเลยวะ
Everything FC จากประเทศไทยครับเครื่องหมาย
มึงจะพูดมากิจหาพ่อมึงเถอะ everything everything แล้วบอก FC จากประเทศไทยมึงพิมพ์ไทยไม่เป็นเลยลูกอีวัน
ลุงครับเคยคิดเชิงอโมริมไหมครับ
เชิงอโมริม
นักเตะฟอร์มไม่ดีเลยให้นักเตะเอากรวยซ้อมยัดดากให้จบไป
ฟอร์มไม่ดีเอากรวยยัดดาก
หัวคุกครับยืนขึ้น
ยืนขึ้น
อ้าปาก
อ้าปาก
หยิบจีบี
หยิบปี
โบกเลยให้เหมือนคุย อย่าโดเนทด่าลุงเอเลยทุกวันนี้ลุงก็เครียดพอแล้วต้องหาเงินไปผ่อนแรมโบ5 คัน
โอ้โห5 คันเลย
ผลวิจัยเผยแล้วว่ากีตาร์ไม่ใช่ของอีต้าแต่อย่างไรหลังจากงงมาเป็น10 ปี
ใครไม่งงกับมึงนักหนาวะเนี่ย
เตือนภัยวันปีใหม่จัดงานเลี้ยงฉลอง
เฮ้ย
ใหญ่ฉุนหนัก
เฮ้ย
ข้างบ้านผัดพริกแกง
โอ้โห มึงบอกทำไมเนี่ย
นักโภชนาการเผยว่างูบองหลาไม่ได้เป็นส่วนผสมของแจ่วบองแต่อย่างใด
เขาไม่มีใครเอางูบองหลามาทำแจ่วบองเลย
ลุงเอครับผมส่งลูกค้าคนจีนอยู่เขาบอกจาถึงเลี้ยวจาถึงเลี้ยวผมขับวนมา3 ชั่วโมงแล้วครับทำไงดี
มึงลาออกซะอย่าเป็นมันอะงานอย่าทำนอนอยู่บ้านชูวูไป
ลุงเอครับหมาพันธุ์อะไรชอบเล่นกีฬา
หมาพันธุ์อะไรวะ
โมไดโม
หมาพันธุ์อะไรวะชอบเล่นกีฬาทุกคนหมาพันธุ์
ไซบีเรียนหัดสกี
สกีนะครับ
ลุงอย่าไปสนโดเนตปั่นๆเลยนะครับ
ใช่ขอบคุณมากครับ
ลุงเหมือนหยอกหมานี่แหละ หมาสี่แม่เมือง
นะครับนะฮะ Dog Color Master นะครับ
ตำรวจตำแหน่งไหนทำงานหนักสุด
ตำแหน่งไหนอ่ะ
จ่าทำทุกๆอย่างจ่าทำทุกๆทาง
จ่าทำทุกๆอย่าง
ก๋วยเตี๋ยวอะไร
จ่าทำทุกๆทาง
บอลไทยก็ไม่เชียร์มุงยังเป็นคนไทยไหมว่าเอาไป1 แปะเพื่อขอนักเตะไทยที่พยายามเพื่อชาติ
กูพยายามนักเตะพยายามเพื่อชาติกูดูมากเลย
ลุงเอครับ
ไม่เล่นเลยละ
ลุงเอครับจังหวัดอะไรเป็นเจ้าป่าครับติ๊กตอก
จังหวัดอะไรวะเป็นเจ้าป่า
ติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยจังหวัดนครราชสีมา
เฮ้ย
ลุงเอผมขอร้องผมรอสควิดเกมนานมากช่วยเปิดกระโปรงให้ดูหน่อยว่าโกโกวาใส่สีอะไร
ได้ คิดไม่คืนดีนะ
วันนั้นหนูถ่ายรูปกับลุงเอหนูไม่กล้าลงรูปเลยลุงยิ้มฟันเหลืองจะใช้ฟิลเตอร์กลบลงสดสดกลัวอายลุงเอหล่อจังคะหน้าตาก็ดีสุดเลยคะ
ทำไม เฮ้ย
ไม่จริงคะ
เอา
พ่อมุงอ่ะลุงครับผมเที่ยวน้ำตกทางกลับเห็นฝรั่งกำลังโบบะกันผมควรนั่งดูหรือเข้าร่วมครับ
น้องมึงไปห้ามเขาสิมึงจะไปเข้าร่วมทำไมเป็น enjoy เหรอ
เตรียมเต้นนะมาแล้วลูกจ๋า
ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมัสีนีดา
ผลวิจัยบอกว่าโกกวานั้นไม่ได้ขี่โนวาม่ามาร้อง AEIOU แต่อย่างใด
โกโกวาที่ไหนขี่โนวาร้องน้องมึงบ้าอย่ารั่วอย่าเบี้ยวไปมั่ว
รับพรนะเอยถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินนางเปตานังอุปกัปปติ
มีโต้ด้วยน้องบทสวดอะไรมีโต้ทินนาง
ลุงครับผมฝากร้านมอเตอร์ไซเล็กไซเล็กหน่อยนะครับ
ได้ครับ
ศรีวิชัยมอเตอร์รถเถื่อนรถผีรถหนีไฟแนนซ์
ดีๆอยู่ ของผิดกฎหมายอยู่ในไลฟ์กูหมดแล้ว
ใต้เธอบอกอดีตเคยพังปัจจุบันเคยพูน
ปัจจุบัน
อยู่กับพี่ไม่มีเสียศูนย์เดี๋ยวพี่รุนให้รู้จัก
อดีตเคยพังปัจจุบันเคยพูนนะครับอันนี้มุกคนใต้นะครับนะเคยก็คือจิมิโกะนะครับถ้าใครไม่ได้คนใต้อาจจะเคยคืออะไรเคยพูนคือจิมิโกะอูมนะครับ
กฎหมายใหม่ YouTube ล่าสุดหากผู้ใดทำคลิปหรือไลฟ์สดที่ไม่ตรงปกหรือสอดไส้ พ่อตุย
เอา
ลุงเอครับเคยโดนเฟ้นใช้ถือของเยอะเครียดเลยอมกลางสยามไหมครับ
ครับ อมหาพ่อมึงไง
ลุงเอครับถ้าลุงได้แสดงหนังผู้ใหญ่ลุงเอจะเลือกนักแสดงชายคนไหนครับ
ครับ ฮะ มึงให้กูเลือกผู้หญิงเถอะ
แว่นลุงเคยคิดไหมครับเอถ้าไทยกำลังจะแพ้ฟิลิปปินส์เราจะบอกหยอกหยอกขอเริ่มใหม่ได้ไหมครับ
น้องมันหยอกไม่ได้หรอกไม่งั้นก็หยอกจนไปบอลโลกไปเลยไม่ดีไอ้
เบลคนสวยนี้สรรพากรนะขอดูจีบจ้วงแทงหน่อยถ้าไม่ทำเราได้เจอกันแน่
ครับ ไม่สัตว์จีจ้วงแทง จีจ้วงแทงสมกรมึงดูจีจ้วงแทงจีจ้วงแทง
สุดยอดไปเลยค่ะเหมือนดูมายากลเลยค่ะตบเกม ลุงเคยคิดไหมครับว่าถ้าไทยโดนนำ1แต้มลุงเลยไปโชว์ให้กรรมการเตะเพื่อให้ไทยนำ
เนี่ยไทยโดนนำกูต้องไปโชว์หวยกรรมการอีกเนี่ย
ลุงเอเคยดึงขนหามออยมาโซโล่กีตาร์เพลงวัดใจไหมครับ
ครับ ให้กูดึงขนหมอยมาโซโล่กีตาร์เพลงวัดใจ
สู้ๆนะครับการที่เราไม่ได้ดูบอลไทยไม่ได้หมายความว่าเราชังชาติอย่าเสร่อหมายถึงคนดู
เห็นไหม
รับพรนะครับไอคางคกขึ้นอืดไอรักแร้เปรี้ยวไอทอนยศแผ่นดินรักนะครับที่ด่ามาหยอกเล่น
ด่ากูถ้ามันไปฆ่าพ่อมึงนะแต่บอกล้อย้อนเล่น
บอกรักสุพนัทหน่อยครับ
รักสุพนัทนะครับ
เขามีแฟนแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอีนี้เสร่อเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอีเก็บยอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปัญญาอ่อน
มึงให้กูบอกเฮีย
ชิกิน่าเครียดละเอลงไปอมเติมกำลังใจหน่อย
อมเติมไอ้น้องอมเติมกำลังใจ
ไหนถ้าลุงเอล้มแสดงว่าลุงเอลืน
ไม่ได้ลื่นหรอกบางทีไม่ได้กูไม่ได้ลื่นหรอกน้องนะฮะที่กูล้มอ่ะกูอาจจะเหยียบขี้หมาก็ได้
ลุงฟันเปลือกกล้วยครับผมถามจากใจจริงสุดขั้วหัวใจนะครับว่าลุงเต็มไหม
สุดขั้วหัวใจเลย ลุงฟันเปลือกกล้วย
โดนคนดูด่ามันก็เครียดนะคนดูทำกันแบบนี้ลงไปชูวูเพื่อให้จูเด้ตื่นลุงเอครับวันนี้จะรับบทหอยรักแร้ลุงได้ไหมครับผมลองคิดว่าถ้าได้แล้วเสียว
ใช่ ใช่ จริงโลกเพราะอะไร จะล่อรักแร้กูแล้วไอ้ จะล่อเอามาล่อรักแร้กูแล้ว
วันนี้สุดขอให้ไลฟ์ลุงเอปังปังนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ปังปังพ่อมุงตุย พักดูบอลแล้วลุกมาเต้นแบบนึง U
ฟิลิปปินส์ ได้ครับ
E E R E U E U E E R E U E E R E U E U E E R
โอ้ยมึงให้เพลงกูเต้นไอ้
E
เหมือนท่อง ABC อ่ะ
ลุงเอครับนักเตะไทยต้องการกำลังใจเพราะฉะนั้นตบหัวคุยเพื่อแสดงความรักชาติ
ครับ เอา Thailand Thailand
ลุงเอครับทำตามผม
Thailand Thailand
ลุงเอครับเคยคิดเชิงนักแสดงอุลตร้าแมนไหมครับหลมโดเลยตัดทิ้งให้มันจบ
ครับ อุลตร้าแมน เนี่ยนักแสดงอุลตร้าแมนหำโดตัดทิ้งมันอุลตร้าแมนยังไงวะจะมาถล่มกูอีกเนี่ย
ลุงเอคิดลุงเอค่ะสวัสดีค่ะดูบอลหรอคะมาดูบอลที่ห้องหนูหน่อยค่ะ
ใช่ครับ เฮ้ยได้หรอ
หยุดคิดไม่ซื่ออีสัตว์เอกามสมัยก่อนลุงเอเขานักเลงจริงครับ 10-1ยังต้องคลานเข้ามาหาลุงเพราะลุงแอบอยู่ใต้ท้องรถ
เอ้าเฮียอะไรจะแดงอย่างเดียวเลย จริง อันนี้เรื่องจริงนะครับ กูไปแอบนะฮะลูกอีแอบ
เกมเหลี่ยมเหลี่ยมเหมาะกับคนเหลี่ยมเหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่ตรงปกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเก็บตังเปสีกา
ไม่ใช่เปสีน้องมึงอย่าพูดอย่างนี้เจ็บตังเปสีกายแต่กูไม่ใช่พระครับ
Hi I am from America
เฮ้ย
เราอยากให้คุณลองใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา
ผลิตภัณฑ์อะไร
คุณสนใจไหม
เอา
ไว้เราจะติดต่อกลับ from สมปองลองเย็น
Thank you, officer. I'll keep that in mind.
สมปองลงเย็น
ผมว่า